สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
มาพับป้านิดกับลูกชายทางช่องม๊า
บ
พาEats นะคะ วันนี้ป้านิดมีทำ
เมนูเด็ด
เมนูอะไรนะย
ผลไม้รวม
ำรวมผลไม้ยำรวมผลไม้
แล้วก็มีอะไรบ้างในยำผลไม้เนี่ย
หนูจำได้ป่ะลองบอกดิมีอะไรบ้าง
จำได้ก็มีนี่
นี่แหละที่วางไว้สาลี่
สาลี่ แอปเปิล
แอปเปิ้ล
มะม่วงเป็นมะม่วงเปรี้ยว
มะม่วง เป็นมะม่วงแก้ว
มัน
สามฤดู
มันม่วงเปรี้ยวนั่นแหละ
มะม่วงแก้วป่า
แล้วก็อันนี้เป็นส้มโอส้มโออะไรนะ
ส้มโอ ของอะไรนะ ทับทิมสยามทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม แล้วก็อันนี้แก้วมังกร
แก้วมังกร
สับปะรด
สับปะรด
แล้วก็ฝรั่ง
ปลา
ฝรั่งกิมจู <laughs> โอเควันนี้ก็ยำ
บักนี่เขาเรียกอะไรนะ บักนัดเหรอ บักนัด นี่บักสีดา
อันนี้ก็มากิน เป็นผลไม้ยำบ้างเนาะ
วันนี้เปลี่ย
เป็นอาหารทานเล่นบ้าง
นทานเล่นๆบ้างนะคะแล้ว
ทานเล่นบ้างเพราะว่าทานข้าวทานอะไรไปบ้างแล้ว
มากินด้วยกันเพื่อนๆพี่น้อง
เนาะ
ก่อนกินป้านิดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้ากับลูกนะคะ ขอบคุณนะคะ มากินด้วยกันค่ะ วันนี้
โอเค
จะเอาลงไหมเกะกะไหม
ไม่เป็นไรกินอย่างนี้ได้อยู่โอเคคุณผู้ชมมากินด้วยกันครับ
ได้โอเคมากินด้วยกัน แซ่บนะคะ แซ่บมาก
อันนี้ยำเองแล้ว
ก็มีทั้งเปรี้ยวทั้งหวานรวมกันอยู่ในนี้เลยผลไม้
ก็เคี่ยวน้ำตรงน้ำตาลนะมีเกลือมีอะไรเนาะก็ไปไม่ยาก
ไม่ได้บอกว่ามีข้าวโพดด้วย
มีใช่มีข้าวโพดด้วยมีข้าวโพดด้วยลืมไปเพราะว่าข้าวโพดเนี่ยใช้หมดเลยก็เลยไม่มีมาตั้ง
มีข้าวโพด น้ำลายไหล
<laughs> ข้าวโพดด้วย
มาลองกัน ลองกินกันเร็ว
ลืมไปเลยเนี่ยข้าวโพดมีทั้งหมด8อย่างเนาะนี่ข้าวโพดด้วย
ไม่ได้เอาส้มมา อร่อย อร่อยมากทุกอย่าง ไปอย่างข้าวโพดเนี่ยตัวอร่อยเลยอะ เป็นไงลูก
อร่อยเนาะ
แม่พันกินน้ำลายแตกเลยอะ
คุณผู้ชมเลยมันออกหวานมีเผ็ดนิดๆแล้วก็มีเค็มเนาะหน่อยเนาะคุณผู้ชมเนี่ยอร่อยมากไอเขาเรียกนะ
แซ่บ
ทับทิมสยามเนี่ยหวานมากเป็นส้มโอที่หวานมาก
ทับทิมสยามหวาน สับปะรดก็ออกเปรี้ยวนิดนึง มะม่วงก็ออกเปรี้ยวหน่อยนึง
มิกกันหลายๆแบบทั้งเปรี้ยวทั
หลายรสรวมกัน
้งหวานทั้งนะ อร่อย อืม กินที่เคี้ยวสาลี่ป่ะ อร่อย
เราจะไม่มีผักแกล้มวันนี้
น่าวันนี้เป็นยำผลไม้
ผลไม้ล้วนๆผลไม้รวม
อืม
8 อย่าง
เป็นทานเล่นบ้างวันนี้ ง่ายๆอร่อยอ่ะ
เมนู
ฉ่ำๆเลยคุณผู้ชม
เล่นๆ
ดูเนี่ย นี่ คุณผู้ชมดู ฉ่ำมาก บอกเลยเอื้อกเลย
น้ำลายสอเลยอ่ะ อร่อยมาก
สดชื่น เนาะไม่ กินแบบนี้มั่งโอเคเนาะ
บางอย่างเปรี้ยวบางอย่างหวาน
ยำผลไม้ อืม อืม
น้ำลายแตก
ทับทิมสยามนี่แบบ อร่อยจริง
ทับทิมอ่ะมีทับทิมสยามเนี่ยมะต้มอ่ะ อร่อยหวาน
น่าใช่ไหมหนูเพิ่งเคยกินยำผลไม้เห็นเขากินกันแต่ก็ เราเคยกินแบบพวกแบบเป็นของหนักอ่ะ ของคาวอ่ะ
อืม
เขากินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ว่าผลไม้มันโอเควะ
มันรวมกันหลายอย่างแล้ว
มันโอเคนะมันอยู่สรุปแล้วมันอยู่ที่น้ำยำเนี่ยแหละ
รสชาติมันจะเปรี้ยวหวาน อร่อยน้ำยำ มันก็เชื่อมน้ำเชื่อมเอง
อืม น้ำตาลพริกป่นไม่ยากเนาะน้ำตาลพริกป่น
ใช่ใช่ ใช่
เกลือใช่ไหมเกลือด้วยเนาะ
แต่น้ำเชื่อมต้องเชื่อมเอา
อืม
อืม
ข้าวโพดมันเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ยอยากมากินจัง
มันมีมันด้วยอ่ะ มันมีมันด้วยเอ้ยอร่อยมากคุณผู้ชมจริงๆเลย อือหือ อืม ข้าวโพดมันหวานมันนะแม่
โคตรมันหอม
อืม อืม โอ้โห
มันมีหลายๆอย่างทำให้อร่อยรวมๆกันแล้วอ่ะ
สดชื่น อืม
เผ็ดเนาะ
แม่ก็เพิ่งเคยยำให้กินใช่ไหม
แม่ก็เพิ่งเคยยำให้ลูกกินนี่แหละ
ถามบอกว่า แม่ไปเอาสูตรมาจากไหนบอกก็ทำเองเนี่ยสูตรตัวเองนี่แหละเออก็กินได้เว้ยเอออร่อยดี
สูตรของป้านิดเองแหละ คิดเองทำเอง
อืม สับปะรดก็เข้า โอ้
แล้วแต่เราอยากจะทำ
โหอร่อยอะ <laughs> จริงๆอร่อยจริงๆคุณผู้ชม
แล้วรวมๆแล้วมันอร่อยนะคะมันอร่อย
อืม
มันแซ่บมันอร่อย เผ็ด
อร่อยอ่ะ
เผ็ดมากใช่ไหม
อืม
อร่อยจริงไม่ได้โกหก
อร่อยจริง มัน
ลูกสาวไปข้างนอกถ้าอยู่ไม่ได้กินแล้วเนี่ยเขาก็ชอบซื้อมากินของเขาแต่แม่ก็ไม่เคยกินของเขาที
แต่ไม่ไหวนะมันออกเผ็ดนิดนึงด้วย
เผ็ดเผ็ดแต่เขากินเผ็ดไม่เป็นเลยไม่ได้เลยคนนี้
อืม โอ้ยรู้ว่ายำผลไม้เก่งนี่ยำไม่กินเนี่ยอร่อย
อืม หาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อย เดี๋ยวเขาชอบเขาก็ให้อยากกินอยู่ด้วย
อร่อยอ่ะ อร่อยจริง
ฝรั่งกิมจูก็อร่อยหอม
โหแม่งนี่ทำขายสบายเลยเนี่ยอร่อยมาก อร่อยจริงคุณผู้ชม
อืม
มันนัว
อืม
ว่าเอ๊ะ สาลี่ แอปเปิ้ล ไอ้ ทับทิมสยามมันจะเข้าไอ้นี่ด้วย มันจะได้ไหมเนาะก็ไม่เคยเนาะ
ขอลงก่อน <laughs> เดี๋ยวป้านิดทำหล่นเอาลงไหม
อันนี้วางได้หนูวางได้แขนหนูยาวอะ <laughs> ไม่เผ็ดแล้ว
แม่เผ็ด
อร่อยอร่อย
ไม่เผ็ดมาก
เป็นอาหารที่เพิ่มน้ำหนักได้อย่างดีเลย
แหมได้แคบหมูก็ดี <laughs> แคบหมูหมด
ไม่สับปะรดมันแบบ อร่อยมาก ยิ่งสับปะรดยิ่งเด็ดเลย
กินกับข้าวโพดยังอร่อยเนาะ
ไม่น่าทำไมเห็น ปกติไม่เคยกินเห็นที่เขาชอบเอาข้าวโพดมายำอ่ะมันหอมอย่างนี้เอง ก็น้ำเชื่อมอย่างนี้เนาะ
เห็นพี่เพื่อนเขาซื้อข้าวโพดตำข้าวโพดมากินแต่เขาไม่ใส่พริกนะ มันเป็นอย่างนี้
อันนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้านะครับเป็นแบบ
ไม่ใส่
ยำแบบใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลพริกป่น แล้วพวกเกลือเนาะมีลงเข้ามา เข้าท่ามากบอกเลย
ไม่น่าเชื่อผลไม้หลายๆอย่างมารวมกันแล้วยำมันไปกันได้นะอร่อยจริง
โอเคแหละ
แต่ตอนนี้เผ็ดมากเลย
ชอบใจ ไม่พอก็จับนี่ลงไปเลย <laughs> ชมเลยดิ ทำไม่ยากนะแต่เหนื่อยตอนปอก
ใครเหนื่อยเหรอ
แม่เหนื่อย ปกติก็อร่อยอยู่แล้วนะทับทิมสยามเนี่ย มายำยิ่งเด็ดเลย
อร่อยจัง
เนาะ
ดูหน้าปะดิ น้ำตาจะไหล
ตอนแรกไม่รู้แม่บอก เอาข้าวโพดเพิ่มนะ แต่ข้าวโพดมา ข้าวโพดนี่ตัวชูโรงเหมือนกันนะเนี่ย
หอมกรอบข้าวโพด
พวกนี้ไม่ได้ซื้อเป็นฝักนะซื้อเป็นฝักนั่นแหละแต่ซื้อแบบไม่ได้มาต้มเองไม่ได้มาแกะไอ้นั่นเองเนาะ ไม่ได้ซื้อที่เขาขายหั่นแล้ว แซ่บ แซ่บมาก ได้แบบอารมณ์กินเล่นกินเพลินๆกินแบบได้เรื่อยๆอร่อย จะพูดเดี๋ยวหาว่าโม้แต่อร่อยจริง
พอดีน้ำตาไหลแล้ว มันเผ็ดจริงๆมันแซ่บ
อร่อยไหมอร่อยคุณผู้ชมผมกินจานพูนมากเลย ผมซัดนะ สุด
อร่อยมาก
อร่อยสุด ไม่วางมือแล้วเนี่ยตอนเนี้ยคุณผู้ชม
ดู <laughs>
ที่จริงอันอย่างเงี้ย ข้าวโพดอย่างเดียวยำได้เนาะ แต่มันก็จะไม่มิกแม่แบบนะอันนี้มันนัวแบบหลายอย่าง
ใช่ใช่ ข้าวโพดมันต้องทำแบบนี้กินอีกอย่างเดี๋ยวไม่จะทำให้กิน
แบบไหนแม่
ต้มแล้วก็หั่นหั่นแล้วก็โรยน้ำตาลออกผสมเกลือนิดนึง มันแซ่บมากแต่ยังอยากกินโปรดสังเกตหน้าปานิด
มันหวานก็จริงนะคุณผู้ชมแต่มันก็เผ็ดเผ็ดมันก็มาคู่กับหวานเลยอ่ะ
อืม มันเข้ากันอยู่
เขาก็เลยเผ็ดหวานก็จริงกับเผ็ดมันก็มากบเหมือนกันเนาะ
น้ำตาไหล ข้าวโพดอร่อยมาก แซ่บจริงๆ
โห
เป็นไง ลูกก็ถามว่ายำยังไงล่ะแม่ยำยังไงล่ะแม่เอาสไตล์แม่นี่แหละ ไฟจะแลบปากแล้ว ไม่น่าเชื่อนะเป็นผลไม้ก็มาใส่พริกเกลือมันก็เผ็ดเผ็ดแต่มันก็อร่อยไปอีกอย่างเลยเนี่ย
อร่อยจริง โอ้
นี่
สับปะรด อร่อยมาก
ลูกป้าน้ำตาไหลแล้วค่ะ
ถูกใจ
คิดเองทำเองพอผลลัพธ์ออกมามันใช่ ถูกใจ
อืม ถูกใจจริง
<laughs> แม่กินผลไม้เผ็ดคิดดู
คาราวะเลยอร่อยมาก
ยกนิ้วให้แม่เลย
อืม
วันนี้ป้านิดก็ ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ป้านิดเผ็ดและป้านิดเขาจะพูดแรปทุกทีเลย <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าพูดไว วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ